できることがあるのに何もしないというのはただの罪だ。
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสกินใหม่ของเกม ROV สุดฮิตของเรานั่นเอง ซึ่งเจ้าสกินตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นสกินของซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ในใจใครหลายคนนะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า ultraman seven นั่นเองนะครับ แล้วฮีโร่เจ้าของสกินตัวนี้นะครับก็คือนักดาบสุดพลิ้ว Florentino สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะเป็นเจ้าของนะครับวิธีการที่เราจะครอบครองสกิน ultraman seven กันนะครับว่าถ้าจะเติมเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่นะและถ้าจะได้ฟรีเนี่ยมีโอกาสไหมนะวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับผมกติกาสำหรับการรับสกินนี้นะครับก็สามารถเข้าใจได้ไม่ยากเลย เพียงแค่เพื่อนๆนะครับเก็บสะสมอุปกรณ์ของเจ้า ultraman seven ให้ครบ 5 อย่างอย่างละ 5 ชิ้นนะครับรวมทั้งหมด 25 ชิ้นแค่นี้เราก็จะสามารถปลดล็อกสกิน ultraman seven มาใช้ได้แล้วนะครับคราวนี้เราก็จะต้องมาพูดถึงอุปกรณ์ทั้งหมดของ ultraman seven กันแล้วแหละว่าวิธีที่เราจะได้พวกมันมาสะสมเนี่ยจะมีวิธีไหนบ้างนะครับสำหรับวิธีแรกเลยนะครับนั่นก็คือการซื้อครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับเราสามารถซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดของ ultraman seven ได้เลยโดยแต่ละชิ้นจะมีราคาขายอยู่ที่ 99 คูปองครับถ้ารวมทั้งหมดแล้ว 25 ชิ้นเนี่ยก็จะประมาณ 2,500 ลบ 25 คูปองนั่นเองนะครับหรือเทียบเท่า 2,475 คูปองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมนูสะสมหรือว่าจะเป็นช่องซื้อขายนะเราจะเห็นว่าเราสามารถใส่โค้ดเพื่อรับชิ้นส่วนอุปกรณ์ได้นะครับนั่นก็ทำให้เราสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเราจะเอาโค้ดมาจากไหนวะไอ้เจ้าโค้ดตัวนี้นะครับเราก็จะได้รับเมื่อเราซื้ออุปกรณ์ของ ultraman seven ด้วยคูปองนะครับผมและเพื่อนๆก็จะเห็นว่าก่อนเราจะซื้อเนี่ยทางขวามันก็จะมีบอกว่าเราได้ของทั้งหมด 2 ชิ้น นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะได้อุปกรณ์ชิ้นนี้ทั้ง 2 ชิ้นนะครับแต่เจ้าตัวที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือของชิ้นนั้นแหละครับแต่ว่าเราเอาไว้สำหรับแชร์ให้เพื่อนๆเท่านั้นหรือใครก็ตามที่เราอยากจะแลกของด้วยส่วนวิธีการแชร์นะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเลยนะครับแค่เรากดที่ปุ่มชิ้นส่วนฟรีเราก็จะเห็นว่าของชิ้นไหนที่เราสามารถแชร์ได้รวมถึงโควต้าในการแชร์ด้วยนะครับซึ่งเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าหากแชร์ไปแล้วเนี่ยของที่เราสะสมจะลดหรือว่าจะหายไปไหมนะครับเพราะว่าไอเทมที่เป็นไอเทมแชร์เนี่ยมันก็เอาไว้แชร์เท่านั้นนะครับไม่ได้ถูกนับเอามารวมเป็นไอเทมที่เรามีอย่างที่เราเห็นเราสามารถกดที่ไอเทมแว่นตาได้เลยจากนั้นก็กดที่โค้ดของคุณแล้วก็กด copy โค้ดเอาไปให้เพื่อนได้เลยจ้าแสดงว่า 2,500 คูปองที่เราจ่ายไปเนี่ยสามารถแลกสกิน ultraman seven ได้ถึง 2 ตัวด้วยกันครับเพียงแค่เราต้องไปหาแลกกับคนอื่นหรือว่าตกลงกับเพื่อนๆว่าเรามาซื้อกันคนละครึ่งนะแล้วก็เอาชิ้นที่เราไม่ได้ซื้อมาแชร์ให้กับเพื่อนอีกคนนึงก็ยังได้นะครับแสดงว่าเจ้าสกิน ultraman seven เนี่ยอาจจะไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดก็ได้นะและแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดครับว่าไอ้เจ้าสกิน ultraman seven เนี่ยมันสามารถรับฟรีได้หรือเปล่าครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะคำตอบก็คือเรามีโอกาสได้รับสกิน ultraman seven แบบฟรีๆเลยนะครับและผมก็คิดว่าโอกาสนั้นไม่ยากด้วยนะครับเพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยเราสามารถล็อกอินเข้าไปรับชิ้นส่วน ultraman seven ได้วันละ 2 ชิ้นเลยนะครับและยังไม่พอนะครับเราสามารถแชร์โค้ด2ชิ้นนั้นไปให้เพื่อนๆของเราได้อีกด้วยแสดงว่าถ้าเรามีเพื่อนคู่ใจสักคนหนึ่งมาคอยแชร์ของให้กันเนี่ยเราก็จะได้รับชิ้นส่วนนะครับจากวันละ2ชิ้นเป็นวันละ4ชิ้นเลยทีเดียว ยังไม่พอนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถแชร์อุปกรณ์ให้กันได้อีกครับ เพราะของทุกอย่างเนี่ยเราใช้ของเพียงแค่ 5 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราได้เกินมาเนี่ยเราก็สามารถโยนโค้ดตัวนี้มาให้คนอื่นได้ด้วยนะครับ พอฟังแบบนี้แล้วเริ่มรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ อีกหนึ่งคำถามครับ เฮ้ย แล้วถ้ากูไม่มีเพื่อนนะแบบสายโซโล่เงี้ยจะได้ไหมนะ บอกเลยครับว่าเป็นไปได้เช่นกันครับ เนื่องจากระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันคือตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ เป็นเวลาทั้งหมด 24 วัน ซึ่งถ้าเรารับวันละ 2 ชิ้นเนี่ยก็คือ 48 ชิ้นใช่ไหมครับ แสดงว่าเรามีโอกาสได้รับสกินอุลตร้าแมนไปได้เลยฟรีๆใช่ไหมล่ะสำหรับคนที่ไม่รีบร้อนนะครับหรือยังไม่อยากเติมเงินก็สามารถเข้าไปล็อกอินรับอุปกรณ์กันได้ในทุกๆวันเลยนะครับสุดท้ายคือที่หลายๆคนสงสัยกันมานะครับว่าเฮ้ยเห็นมีให้สุ่มด้วยนี่ไอ้คัมภีร์ยอดมนุษย์รอบละ25คูปองเองอ่ะอันนั้นเราก็มีโอกาสได้สกินได้ฮีโร่นะครับแล้วโอกาสก็สูงมากด้วยเนื่องจากปกติเนี่ยอย่างมากเขาก็ให้แค่ 1% หรือต่ำกว่านั้นนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยให้ถึง 11.71% เลยหูทำไมมันให้เยอะขนาดนั้นวะ สุ่ม 10 ครั้ง 250 คูปองก็ได้แล้วมั้ง จริงครับ แต่ว่าถ้าเราดูดีๆนะครับ มันจะเป็นเพียงแค่บัตรเช่าเท่านั้นนะครับ แสดงว่าเราไม่สามารถได้รับสกินนี้จากการสุ่มได้เลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกฎกติกาแล้วก็วิธีการร่วมกิจกรรมแลกสกินอุลตร้าแมนเซเว่น Florentino นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook Page BosChoo นะครับผมแล้วยังไงถ้าชอบวิดีโอหรือเนื้อหาต่างๆของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูความเท่ของสกินตัวนี้ด้วยนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆของ BosChoo ด้วยนะครับแถมยังเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
できることがあるのに何もしないというのはただの罪だ。
เอายังไม่ไปอีกคลิปจบนานแล้ว